ครับวิธีการเข้า StreamYard นะครับ ตามลิงก์ที่ส่งไปเนาะเอาคลิกเข้าไป โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ ไปที่ปุ่มสามปุ่มข้างบนครับ โอเค แล้วก็เปิดในเบราว์เซอร์เนาะข้างล่างสุด จากนั้นก็รอเนาะ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค allow ครับ ปุ่มสีน้ำเงินเนาะ กดปุ่มสีน้ำเงิน โอเค อนุญาตนะครับ โอเค จากนั้นก็ทดสอบกล้องแล้วก็ไมค์เนาะ แล้วก็จากนั้นก็ข้างล่างนะครับ พิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อ โอเค พิมพ์เลย อ่ะ ไม่ขึ้นมาเหรอ โอเค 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 แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงิน ประมาณนี้นะครับ
Waiting room เนาะทางเองเขาจะจัดให้เราอยู่ใน
ก็